สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ Dream Motor นะครับโดยผมชาญชัยคนเดิมนะครับวันนี้ จะมาแนะนำเรื่องรถบรรทุกอีกนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโหมดของรถเครนนะครับตัวนี้เป็นรถเครนหกล้อนะฮะติดเครนห้าตันห้าท่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างรถคันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Isuzu นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่จดทะเบียนนะครับเครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบแรงความยาวของกระบะอยู่ที่เจ็ดเมตรหกสิบเซนเว้นเครนแล้วก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณหกเมตร หกเมตรห้าสิบเซน หกเมตรหกสิบเซนประมาณนั้นนะครับ สภาพโดยรวมๆนะครับความพิเศษของรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่ติดเครนนะครับเครนตัวนี้นะครับเป็นเครนยี่ห้อยูนิค อ่า ห้าตันสี่ท่อนด้วยกันนะครับก็หมายความว่ายืดได้สี่ปลอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพโดยรวมๆรถคันนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยรถคันนี้มีเครนติดมาอยู่แล้วแต่สภาพเครนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครนนะครับผมถอดเช็ครายละเอียดออกมาบิ้วใหม่หมดแล้วก็สีเนี่ยผมทำด้วยตัวของผมเองที่ที่ดรีมมอเตอร์เป็นคนทำเลยนะครับทำในมาตรฐานของการทำสีรถยนต์เลยนะครับแล้วก็กระบะนี้ของเดิมมันเป็นแผงข้างเตี้ยไม่สวยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นแผงข้างสี่สิบเซนแต่ก็คือกระบะลูกเดิมแล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่นะครับสวยเหมือนเดิมแล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างนะครับรถ คันนี้เนี่ยผมเซตใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสลักหูแหนบจระบีลูกปืนล้อผ้าเบรกยางกระบอกเบรกอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่อยู่ ใต้ท้องรถเนี่ยที่เรามองไม่เห็นนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่มีความจำเป็นมากสำหรับ ใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้สภาพช่วงล่างลูกค้าไปใช้ไม่ต้องกังวลนะครับว่า หลังจากที่ เอาไปใช้งานแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าใช้ได้แบบสบายใจเลยนะครับเพราะข้างในข้างในเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นของเก่าแล้วนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับน้องตามมาได้เลยครับทุกท่านจะสังเกตดูไหมครับพวกตรงตีนแหนบพวกเนี้ย สลักหูแหนบต่างๆพวกเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยผมทิ้งหมดเลยนะครับไม่มีการซ่อมไม่มีการ เอามาขัดพอกอะไรคือไม่ดีคือเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับยางอะไหล่ผมก็อยู่ครบนะฮะใส่ให้เรียบร้อยกระบะเห็นไหมครับท้ายก็สวยสติกเกอร์สะท้อนแสงครบแล้วก็ทับทิมสะท้อนแสงครบเนี่ยกระบะยังเป็นพื้นเดิมแต่ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับไฟท้ายใส่ แอล อี ดี เข้าไปแล้วก็มีเพ้นท์ลายขึ้นมาก็ดูค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับคนที่ชอบสายลายนี้น่าจะโอเคเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะเรามาเดินชมกันดูนะครับว่าสภาพยางสภาพยางก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เห็นไหมครับ ยางก็โอ้โหชุดนี้ผมว่าน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพยางล้อนี้นะฮะ แต่ที่มากกว่ายางก็คือด้านในของของดุมล้อนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบหมดสีสันคันนี้ผมเน้นรถทุกคันของผมเครนเป็นสีไหนกระบะผมจะเน้นโทนเป็นสีนั้นนะครับแล้วก็ สภาพของเครนก็ยังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์นะครับ รถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นกองไฮดรอลิกอ่าน้ำมันไฮดรอลิกทั้งหมดนี่คือผมใช้ของใหม่หมดแล้วนะครับเนี่ยของใหม่หมดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู นิดนึงอันนี้เก็บขาก่อนนะครับ ทีนี้มาดูภายในแล้วก็สีคันนี้นะครับโทษทีนะครับสีคันนี้เนี่ยผมจัดการพ่นสีได้ที่ดรีมมอเตอร์นี่เองนะครับผมพ่นทั้งหัวเลยเพราะสีเดิมมันอาจจะดูซีดๆนิดนึงเห็นไหมครับภายนงภายในก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานระบบแอร์ทุกอย่างระบบวิทยุเทปวิทยุเนี่ยผมติดใหม่ใส่ระบบ Android ให้เลยแล้วก็พวก ไมค์วัดรอบต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัดความเร็วไม่ว่าจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์เกน้ำมันเครื่องเกความร้อนทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าสองร้อยสี่สิบแรงคันนี้สภาพเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คุยเสมอนะครับว่ารถที่ดีเนี่ยต้องยกหัวคนเดียวได้โดยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องใช้แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายกขึ้นมาเนี่ย ทุกท่านเห็นไหมครับสภาพเครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่ดีนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็หัวเก๋งอยู่ในสภาพที่สวยเห็นไหมครับตะเข็บทุกเส้น ยังเป็นตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีการเปลี่ยนตะเข็บใหม่แผ่นกันร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่ยังไม่ขาดยังยังยังไม่สึกหรอแต่อย่างใดนะฮะระบบเครนทุกอย่างสมบูรณ์แบบระบบรถทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ระบบแอร์เนี่ยรถคันนี้เนี่ยตู้ระบบแอร์ของรถผมทุกคันเนี่ยผมจะอ่าถอดตู้ออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คแม็กน้ำยาแอร์ใหม่ทั้งหมดถ้าตู้ไม่ดีเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งทันทีนะครับไม่มีการแบบว่าเอาของเก่ามาซ่อม พัดลมพัดลมแอร์อะไรพวกนี้ถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยผมจัดการเปลี่ยนทันทีนะครับแล้วก็รถคันนี้ผม ได้สปอยเลอร์มานะครับผมชอบเวลาใส่แล้วมันสวยผมก็เลยซื้อสปอยเลอร์มาใส่เติมเข้าไปอีกนะฮะ ก็ทำให้รถคันนี้กลายเป็นรถที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบในการพร้อมที่จะใช้งานนะครับผมเชื่อว่า ช่วงล่างผมก็ทำดีนะครับเครนผมก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สภาพเครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบและที่สำคัญของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายทิ้งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกองเครื่องกองโซล่าเปลี่ยนทิ้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ราคารถคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับเครดิตดีๆลูกค้าเครดิตดีๆจัดได้ถึงล้านเจ็ดแสนบาทใช้เงินดาวน์ไม่มากนะครับแต่ถ้า A บวกบวกก็อาจจะได้ถึงล้านแปดนะครับในในในเครดิตอย่างนั้นก็ขอให้ไฟแนนซ์เขาเป็นผู้อนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับที่เบอร์ผมนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคุณตุ๊กตานะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับสถานที่ของผมก็อยู่ที่บางบัวทองนะครับ ถ้าหลายๆท่านอยู่อยู่ไกลๆจากผมนะครับถ้าจะมาก็ปัก จี พี เอส ที่ Dream Motor ก็ขึ้นเลยก็ จี พี เอส จะพามาถึงสถานที่ณตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ผู้ที่สนใจในรถบรรทุกทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็น เอฟ ซี ช่องของ Dream Motor นะครับก็หวังว่า จะได้เป็นลูกค้ากันเพราะผมมั่นใจว่าสิ่งอะไรที่มันดีๆเกี่ยวกับรถผมจะทำให้เป็นพิเศษเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพบกันที่คันถัดไปนะครับสำหรับคันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ